ซึ่งเขาฝังศพเด็กหนุ่มจำนวนมากในนั้น จอห์นมักจะอาสาทำงานสังคม แต่งตัวเป็นตัวตลกไปแสดงให้เด็กๆดู บางจุดเขาจะหลอกล่อเด็กหนุ่มให้มาบ้านว่าจะแสดงกลกุญแจมือให้ชม ที่บ้านของเขา จอห์นจะลงมือข่มขืนเด็กหนุ่มถึงขั้นลากไปทรมานด้วยอุปกรณ์มากมาย หากใครตายก็จะฝังไว้ชั้นใต้ดินของบ้าน บางครั้งจอห์นจะขับรถออกไปทั่วเมือง หากเจอเด็กหนุ่มที่ถูกใจเขาจะตรงเข้าไปหา บางครั้งก็จะหลอกล่อให้ขึ้นรถ บางครั้งก็จะใช้ปืนจี้ไปข่มขืน ในช่วงเวลานั้นเริ่มมีเด็กวัยรุ่นพูดกันมากขึ้น ถึงคนที่ชื่อจอห์นที่ลักพาตัวเด็กขึ้นรถไปฆ่าไปข่มขืน ด้วยความเป็นคนร่างใหญ่มหาศาล มันสร้างความสยองให้เด็กวัยรุ่นเป็นอย่างมาก เขากระทำการย่ามใจ คิดว่าจะรอดได้ จัดฉากหน้าที่หลอกคนอื่นว่าเป็นคนรวย คนดี อุทิศตนเพื่อชุมชน จวบจนลูกชายของอลิซาเบธพีทหายไป ความจริงอันโหดร้ายก็กระชากหน้ากากปีศาจนี้ออกมา แม้ตำรวจจะไม่พบทรัพย์สินของหนุ่มน้อยพีทในบ้านของจอห์น